โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะให้ดูหนึ่งในเทคนิคนะครับที่เราวัด 2 สัญญาณที่มันอาจจะมีทั้งขนาดนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะความถี่มันไม่ตรงกันเนี่ยนะครับ เราจะเลือกตัว trigger ยังไงในการวัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับ ก็คือว่า ตอนนี้นะครับ Channel 1นะครับ Channel 1เนี่ยผมจะวัดเป็นรูปไซน์นะครับ ความถี่ประมาณความถี่1กิโลเฮิรตซ์นะครับ Channel 2 ผมจะวัดรูปที่มันเป็น square นะครับ duty cycle ผมอาจจะปรับ duty cycle ให้มันเห็นว่ามันดูเหมือนยากหน่อยคือ 60% นะครับนี้เราจะพบว่าถ้าเราตั้งเป็น default เนี่ยนะครับเรากด auto set ก็ได้ลองกด auto set ก็ได้นะครับลองดูนะครับ ดูว่ามันจะวัดได้ไหมเห็นไหมครับระดับเลเวลอย่างเงี้ยมันก็วัดไม่ได้นะครับโดยปกติ ถ้าเป็นออสซิลโลสโคปโดยทั่วไปนะครับ เวลาเราจะปรับให้มันวัดได้ทั้งสองอันเนี่ยก็คือเราจะดู trigger เป็นหลักตัวนี้เป็น trigger นะครับ ว่า trigger ที่วัดได้ที่ trigger ที่มันจะวัดเนี่ยว่าเราจะ trigger ตรงไหนให้มันเหมาะสมนะครับเราลองปรับก่อนก็ได้เราลองปรับโดยปกตินะครับเลื่อนลงมา ครับเหมือนจะได้เห็นไหมครับเหมือนจะได้ แต่มันก็ไม่ได้นะครับ หรือบางคนอาจต้องลองปรับให้ ground มันเท่ากันไหมลองปรับเราจะปรับ ground ให้มันเท่ากันก่อน ground อยู่ในระดับเดียวกัน เพื่อจะให้ระดับเลเวลในการ trigger มันอยู่ในระดับเดียวกัน นะครับ ลองปรับ channel 1ให้มัน ground อยู่ในระดับเดียวกันก่อน อุ้ย นี่ channel 2ตัวที channel 1ครับผมตัวนี้ผมปรับระดับ ground ให้มันเท่ากันนะ เห็นไหมครับถึงแม้เราจะปรับระดับ ground ให้มันเท่ากันนะครับ หรือปรับขนาดสัญญาณหรือปรับความถี่ลองดูนะครับแล้วก็ปรับ trigger ให้มันดูปรับระดับ trigger ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับหรือบางคนก็บอกว่าไปที่เมนูแล้วลองเลือกซอสใหม่ที่เป็น Channel 2ที่ได้ไหม Channel 2 ถ้าเลือก Channel 2 Channel 1 ก็จะไม่ได้เห็นไหมครับ ถ้าเลือก Channel 1 นะครับChannel 1เราลองดูปรับ trigger เดี๋ยวผมลองปรับ trigger ระดับ trigger อยู่ตรงไหนอะ-18อยู่ตรงไหนเอ่ย-18โอเคนะครับมันก็จะได้แค่ Channel ใด Channel 1เห็นไหมปรับ trigger นะครับจากจริงๆอย่างที่บอกคือโดยปกติแต่ละออสซิลโลสโคปเนี่ยมันก็จะมีโดยปกติโดยทั่วไปนะเราจะต้องปรับระดับ trigger ให้เหมาะสมหรือเราจะบอกว่าให้เราปรับเป็น coupling เป็น AC ไหมได้ไหมไม่ได้หรือลองปรับเป็น slope ดูว่า slope เป็น right slope หรือ forward slope หรือว่า trig ทั้งสองอันก็ยังไม่ได้อยู่นะครับ นะวิธีการก็คือโดยปกติคือเนี่ยฮะถ้าเราปรับ slope เนี้ยโดยปกติออสซิลโลสโคปโดยทั่วไปก็น่าจะเห็นว่ามันสามารถที่จะ capture หรือว่าได้ทั้งสองอันนะครับหรือบางคนบอกก็กด stop ได้ไหมครับนะ กดเห็นไหมครับปรากฏว่าตัวนี้มันยังไม่ได้นะครับ นะครับสำหรับออสซิลโลสโคปรุ่นนี้นะครับ มันจะมีฟังก์ชันอันหนึ่งที่เราเจอคือตรงเมนูนี่แหละนะครับ เมนูนะครับ เมนูของ trigger นะครับ เมนูนะครับ นะแล้วก็ไปที่ ซอสนะครับ นอกจากปรับซอสแล้วคือต้องมาปรับตัวนี้ครับ alternate ตอนนี้มันเป็น off อยู่ นะถ้าเราปรับเป็น on เกิดอะไรขึ้นเห็นไหมครับ ได้เลย นะครับ มันก็จะได้เป็น alternate ถามว่าอันนี้มันเป็นการหยุดใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่นะครับ อันนี้คือสัญญาณมันวิ่งอยู่นะครับ เพราะอะไรที่ผมถึงสามารถบอกได้ไงเพราะว่าสมมติว่าผมเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นความถี่มันเพิ่มขึ้นนะครับ ผมสมมติว่าผมเปลี่ยนความถี่มันเพิ่มขึ้น เห็นไหมครับ ตัวนี้จะสัญญาณมันวิ่งอยู่ผมว่าเพิ่มความถี่เยอะๆเลยก็ได้ครับ หรือผมเปลี่ยนเป็น waveform รูปอื่น เช่นผมเปลี่ยนเป็นจาก pulse เป็น square เป็น ramp ก็ได้ เห็นไหมครับ frequency ผมอาจจะเอาให้มันต่ำลงก็ได้ครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการที่จะวัด2สัญญาณนะครับ ที่ความถี่หรือรูปร่างมันไม่เท่ากันนะครับ ก็คือเราไปที่เมนูนะครับ ไปที่ alternate นะครับ ถ้าเรา off เนี่ยมันจะวิ่งเห็นไหมครับ ถึงแม้เราจะ trigger ยังไงก็ตาม มันก็จะไม่ trig อันนี้ก็ นะครับ ขอบคุณครับ